สวัสดีครับ สวัสดีครับผมพบกับช่องข้าวหอมแอนด์ผักกาดFamilyนะครับ วันนี้ก็จะพาพี่น้องนะครับมา รีวิวสูตรว่าวนะครับ โดยว่าวที่จะรีวิวให้ พี่น้องชาวว่าวได้รับชมนะครับ ก็คือว่าวเวียดนาม นะครับ ที่ผมได้ทำเสร็จแล้วนี่นะครับ ตัวนี้แหละนะครับ ว่าวนี้เป็นว่าวเวียดนามขนาดใหญ่นะครับใหญ่ที่สุดที่ผมเคยทำมาเลยนะครับ ขนาดปีกก็ 283 เซนติเมตรนะครับ ปีก 283 นะครับ เซนติเมตรนะครับ ก็ อธิบายก่อนนะว่า ว่าว นี้นะครับ เป็นว่าวเวียดนามที่ทำจากไม้ไผ่สีสุกนะครับ ปีกเป็นไม้ไผ่สีสุกนะครับ ไผ่สีสุกนะครับ แล้วก็ ปีกล่างก็ไม้ไผ่สีสุกนะครับ ตรงนี้ที่ประกอบเป็นไข่นะครับ ตรงนี้ก็ไผ่สีสุกนะครับ จะมี นะครับที่เป็นไผ่สางไผ่ไผ่เสียงไผ่ไผ่เลี้ยงก็คืออกนะครับ อกนะครับที่เป็นไผ่เสียงไผ่ นะครับ นอกนั้นก็เป็นไม้ไผ่สีสุกนะครับ ทั้งหมดเลยนะครับ พี่น้องก็ใช้ระยะเวลาในการทำก็นานพอสมควร เพราะว่า ใหญ่ทำยากและที่สำคัญ ไม้มันไม่ตรงครับไม้มันโง่ครับไม้ไผ่สีสุกตัวนี้มัน โง่มันดัดยากครับบัดนี้มันโง่โง่แบบเป็นตัวเอียดครับเลี้ยวไปเลี้ยวมานะครับ มันดัดยากผมต้องดัดไม้ไผ่อยู่2วันนะครับ ดัดวันแรกก็ไม่ตรง พอทิ้งไว้มันก็กลับมาเหมือนเดิม ต้องดัดวันที่2นะครับ ถึงได้เหลาก็ทำนานอยู่เหมือนกัน นะครับ พี่น้องครับ ก็รู้สึกว่าจะใช้เวลาทำประมาณเกือบ7วันนะครับ ประมาณ 6-7 วันนั่นแหละถึงเสร็จนะครับ นะ ก็เป็นว่าวที่ใช้ระยะเวลาในการทำนาน เพราะเป็นว่าวใหญ่และ ดัดไม้ไผ่ยากนะครับ พี่น้องครับ เนาะ ก็เรามาดูขนาดกันเลยนะครับว่า แต่ละส่วนประกอบมีความยาวเท่าไหร่นะครับ เริ่มจากปีกนะครับ ปีกใหญ่อย่างนี้นะครับ นะครับ ปีกก็บอกไปแล้วนะครับ283เซนติเมตรนะครับ283เซนติเมตรนะครับ ปีกล่างตรงนี้นะครับยาวๆอันนี้นะครับยาวมานี้นะครับ ปีกล่าง255เซนติเมตรนะครับ255นะครับ255เซนติเมตรนะครับ อกครับ อกนะครับ อกความยาว182เซนติเมตรนะครับ182นะครับ ไข่ครับทีนี้ คล้ายๆขาหรือว่าไข่นี่แหละประกอบกันตรงนี้นะครับนี่ตรงนี้ ไข่ที่สุกเหมือนกันครับความยาว167เซนติเมตรนะครับ167เซนติเมตรนะ ก็ชัดเจนนะครับความยาว ทุกอย่างบอกละเอียดหมดนะครับ ต่อไปเราจะมาดูระยะการมัดนะครับว่าเราวัดระยะเท่าไหร่อะไรยังไงตรงไหนนะครับ เพื่อให้เป็นการง่ายผมจะไล่จากบนลงล่างก็แล้วกันนะไล่ นะครับเพราะว่าว่าวมันก็มีจุดมัดอยู่ไม่กี่จุดหรอกนะครับ นะว่าวเวียดนามนะครับ ว่าวนี้ก็เป็นทรงเวียดนามครับเพราะว่าประเทศเวียดนามเขาทำว่าวแบบนี้ เป็นปีกแหลมๆยาวๆนะครับ ปีกแหลมๆยาวๆอย่างนี้นะครับ เขาจะทำให้ว่าวมันปีกยาวๆแต่ว่าไม่ให้วงปีกมันกว้างมากนะครับไม่ให้ถึง1 ใน 3ของความยาวปีกนั่นเองนะครับ ก็เป็นสูตรทางเวียดนามเขานะครับ ก็ ว่าตัวนี้ก็ทำเหมือนกันนะครับคือไม่ให้วงปีกมันกว้างมากนะครับ เพื่อที่จะให้ว่าวมันขึ้นง่ายนะครับปีกอ่อนขึ้นง่ายนะครับ และก็ไม่กินลมมากนะครับว่าวมีขนาดใหญ่ก็จริงแต่ว่า ไม่กินลมมากไม่ว่าวจะไม่ดึง แรงเกินไปนะครับทำให้ คนวิ่งวิ่งได้นะครับไม่ใช่ว่าว่าวใหญ่แล้วทำปีกแข็งมันวิ่งไม่ได้วิ่งลำบากนะครับเราจะทำปีกอ่อนๆนะครับ ทำให้ลู่ลมดีๆนะเพื่อที่จะให้วิ่งง่ายๆครับเนาะ ว่าวทรงเวียดนามก็เป็นอย่างนี้แหละนะครับ มาดูระยะแรกเลยนะครับระยะจากหัว มาหาปีกบนนะครับจากหัว มาหาจุดมัดปีกบนความยาวที่31เซนติเมตรนะครับ31เซนติเมตรหรือว่า31นั่นเอง31เซนติเมตรนะครับนะ จากนี้มานี้นะครับ จากปีกบนนะครับนี่ มาหาปีกล่างครับ ความกว้างของปีกนะครับ ความกว้างของปีกอยู่ที่ 82 เซนติเมตรนะครับพี่น้องครับ ความกว้างของปีกอยู่ที่ 82 นะครับ ถ้าคำนวณเป็นเปอร์เซ็นต์นี่ไม่ถึง 33% นะครับไม่ถึง1ใน3นะ เพราะว่า 83 มันได้ 24 ใช่ไหมครับ 82 นี่นะครับ อันนี้น่าจะประมาณสัก 29% หรือว่า 30% ของความยาวปีกนะครับ ต่อไป ระยะนี้ก็แล้วกันนะครับ จากปีกล่างมาหาปีกน้อยนี่ตรงนี้ นะครับจากนี้มาหานี้นะครับ ความยาวที่ 47 เซนติเมตร47 เซนนะครับ47นะครับ47 เซนติเมตรนะครับ แล้วก็ที่เหลือก็จะเป็นส่วนท้ายแล้วนะครับส่วนท้าย จากปีกน้อยมาหาล่างสุดก็ 22 เซนติเมตร22นั่นเองนะครับ22 เซนติเมตร ก็เกือบครบแล้วนะครับที่เหลือก็จะเป็นการมัดนะครับ ก็จะมัด บอกระยะตรงนี้ก็พอนะครับเพราะว่าตรงนี้ไม่ได้วัดนะครับ ตรงนี้ก็คือเอาไม้ที่มันเหลือ ตรงนี้ก็ จากนี้มานี้ครับ 22 เท่ากันครับ จากอกมาหาจุดมัดรวมตรงนี้ 22 เซนเหมือนกันครับ22 เซนติเมตรเหมือนกันครับ ที่เหลือก็จะเป็นนี่แหละครับ 255 แบ่งครึ่งนะครับจะรู้ว่าตรงนี้มันยาวมาเท่าไหร่ นะครับก็255หาร2ก็ได้125ใช่ไหมครับ125 126 127 127.5 นะครับ ลบด้วย 22 นะครับ ก็เป็น 100 เท่าไหร่ครับ 102.5 หรือเปล่าครับ ความยาวตรงนี้ก็จะเป็น 102.5 เซนติเมตร จากจุดนี้มานี้ครับจากจุดนี้มานี้ก็ 102.5 เซนติเมตรนั่นเองนะครับส่วนตรงนี้เป็นการมัดสุ่มเนาะ จุดรวมไข่ตรงนี้ก็ ผมไม่ได้วัดนะครับ เดี๋ยวจะวัดให้ก็แล้วกันนะ13 เซนติเมตรครับ13 เซนติเมตรนะครับ ตรงนี้ก็ฝั่งละ 4.5 ครับ 4.5 เซนติเมตรนะครับ อันนี้มาหาอันนี้ 13 นะครับ อันนี้มาหาอันนี้ 4.5 เนาะ บอกละเอียดครบนะครับ ส่วนไข่ก็แล้วแต่ความสวยงามครับ จุดนี่มัด แล้วแต่ความสวยงาม ผมมัดยังไง ผมจะมัดดูที่ปีก ปีกมันกว้างประมาณไหนก็มัดให้มันกว้างประมาณนั้นแหละนะครับ ให้มันสมดุลกับปีก ถ้าปีกมัน ออกแหลมๆผมก็จะมัดตรงนี้แหลมๆนะครับ ถ้าปีกออกมนๆโค้งๆก็จะมัดตรงนี้ให้มันมนๆโค้งๆดูที่ปีกว่า มันแหลมหรือว่ามันโค้งมันกลางขนาดไหนนะครับ เพื่อที่จะให้ว่าวมันดูสมดุลกันทั้งปีกแม่และก็ปีกล่างหรือว่าไข่ข้างล่างให้มันสมดุลกันนะครับ มันถึงจะสวยเนาะไม่ใช่ว่า ปีกนะครับกว้าง ปีกมนกว้างนะครับ แต่ว่า ข้างล่างนะครับ ข้างล่างนี่ แหลม มันจะทำให้ว่าวไม่สมดุลนะครับทำให้ว่าวไม่สมดุลไม่สวยงามนะครับ เนาะ ก็เป็นการมัดนะครับ เพื่อให้ว่าวสวยงามด้วยนะครับ อันนี้ก็นะครับเพื่อให้ว่าวสวยงามนะ ส่วนพี่น้องท่านใดสงสัยหรือว่าไม่ทันยังไงก็ คอมเมนต์ถามใต้คลิปได้นะครับคอมเมนต์ถามใต้คลิปได้นะครับ ก็เป็นว่าวเวียดนามขนาด 283 มิลลิเมตรทำประมาณ 1 อาทิตย์ถึงเสร็จทั้งดัดไม้ทั้งเหลาทั้งมัดโครงครับประมาณ 1 อาทิตย์เนาะ เอาละครับ ก็รีวิวมาเป็นระยะเวลาพอสมควรนะครับ พี่น้องนะครับท่านใดที่ ชอบคลิปนี้นะครับ ก็ฝาก เป็นกำลังใจให้น้องข้าวหอมและก็น้องผักกาดด้วยนะครับโดยการกดไลค์นะครับกดแชร์กด Subscribe นะครับกด กระดิ่ง เป็นกำลังใจให้น้องทั้งสองคนด้วยนะครับเพราะว่า เท่าที่ดูนะครับผู้ชมเข้ามารับชมก็ ส่วนมากยังไม่กด Subscribe นะครับอาจจะเข้ามารับชมเฉยๆแล้วก็ผ่านไปไม่ได้กดซับให้นะครับก็ฝากเป็นกำลังใจให้น้องทั้งสองคนด้วยนะครับเพื่อให้เรามีกำลังใจในการทำคลิปดีๆนะครับคลิปใหม่ๆออกมานำเสนอให้เพื่อนๆได้รับชมต่อไปนะครับคลิปนี้ก็ลาพี่น้องเลยนะครับสวัสดีครับสวัสดีครับบ๊ายบายครับบ๊ายบายธกสครับบ๊ายบายธกสสวัสดีครับสวัสดีครับผมสวัสดีครับ